สวัสดีครับ เก็บกลับนะครับเช้านี้ นี่ครับที่ดักไว้ ไปครับ เดี๋ยวมาดูหลังนี้ก่อน ฝั่งนี้ มันก็ปีที่แล้วมันมีที่ดักไปเรื่อยๆนะ แต่ปีนี้งัวมันลงเยอะครับ เอ๊ะติดกระดาษไว้กระดาษหายไปไหนวะเนี่ย โอ้ลากกลับไปนู่นไม่ลั่นอีก ดูขี้ครับท่านผู้ชม นี่ แม่นี่ครับ เมื่อคืนนี่เลยเนี่ย กดไปยังเปียกอยู่ ไม่ลั่นเฉย ไปดูฝั่งนี้บ้าง โหเมื่อกี้ขี้ไปเรื่อยเลยน่าจะเป็นไอ้พุกไอ้แผงแล้วเนี่ย เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นเหยื่อปลาสดเหมือนเดิมครับ หลังนี้ได้ตัวครับ นี่มาอีกแล้ว พุกเล็กอีกแล้วไม่พุกเล็กก็พุกรุ่นๆครับ มาดูหลังนี้ครับ ดักใกล้ๆกันเลยครับ ดักซ้ำเขาเหมือนเดิมนะ โอ้โห โอ้ ลากกลับขึ้นมาบนนี่เลย ตีไม่อยู่ ดูตรงนี้ครับ หลังนี้เชือกไปนู่นเลยท่านผู้ชม เดี๋ยว นั่นพลาดอีกแล้ว โอ้โห อะไรวะสองหลังติดเลย เอ้ย จะดูขี้มันก็นี่เนี่ยเนี่ยไอ้แก เนี่ยครับปลาตะขอผมเนี่ย ไปเดินออกไปนี่ครับ มันต้องข้ามอันนี้ไปทางนู้น สองหลังติดเลยท่านผู้ชมเอ้ยตรงนี้ นะครับเดี๋ยวไปเจอตรงนู้นเลย เมื่อกี้ฝั่งนี้อยู่นี่ครับ เนี่ยมันก็ยังที่ยังมันยังดักได้นะดูร่องรอยมันเดินข้างล่างครับ เลาะอันนี้ไป เอาจะตะเลิดหลังนี้ <laughs> หลังนี้ได้ครับ พุกครับ นี่ครับ หลังนี้ว่าไงหลังนี้ไม่ลั่นครับ ไป นี่ครับ หนูมันก็มีนะข้างบนนะผมลองแหวก ดูแล้วแต่มันแหวกไม่ถึง มันหนามันเป็นป่าจากขนป่าผงครับ ดักได้ตามข้างล่างนี่แหละ ดูหลังนี้ครับ หลังนี้กลับไปนู่นอีกแล้วเชือกตึงเปลี้ย อยู่ไหม โอ้ โอ้เอ้ย ดูดิมันลากกลับไปไม่ลาก เพิ่งจะลั่นตอนผมดึงออกเมื่อกี้เอ้า อะไรวะตาย เออ หรือว่า แบบ ผมเอาปลาเกี่ยวแล้วแบบ ตัวปลามันอ่อนนะเนาะมันไม่เหมือนแบบ เหยื่อมันไม่มันไม่ทนพอที่หนูมันจะดึงแบบให้กระเดื่องมันขยับได้ครับ ประมาณนั้นนะ ผิดพลาดไปหลายหลังเลยไม่งั้นจะได้แต้มหลายเลยครับ เดี๋ยว นะ อีกแล้ว โอ้โห มันไม่ลั่นพลาดบ่อยจังเนาะ โอ้ตาย ลั่นพลาดไปหลายหลังแล้วท่านผู้ชมไหม อย่างนี้ต้องเอาเหยื่อหมานสูตรเดิมมาลงซะแล้วมั้ง รองเท้าครับ มันดึง เวลาหนูมันดึงมันจะได้มีแรงดึงเยอะๆไง ไม่มีการหลุดแน่เหยื่อ น่าจะใกล้จะหมดแล้วป่าเนี่ย เหลืออีก ที่นึงครับแต่ตรงไปที่คลองนั่นแหละแต่ดักไว้บนคลองฝั่งถนนฝั่งนู้นเป็นป่าอ้อย ดักซ้ำๆเหมือนเดิม ซ้ำเขานะครับ หาที่ไม่น่ามีหนูเนาะ รอยกัดมันก็มีเนี่ย ไป ไปครับ นี่นะครับที่ดักไว้ป่าอ้อย นู้นของเมื่อกี้อยู่ตรงนู้นครับ นี่รถจอดไว้ตะกี้นี่ หลังนี้ครับ อู้ นี่ดูทางมันนะ เดี๋ยวมาดูครับ กลับอยู่ตรงไหนวะ ไม่ลั่นท่านผู้ชม โอ้ เมื่อกี้ลงมาก็ มีคนมาเก็บกับดักหนูเหมือนกันนั่นนะตรงนู้นนะครับ ตรงถนนขาวๆนะ นี่ก็น่าจะเป็นเขาดักเอาไว้แหละก็ดูสิครับเนี่ย หมายเละหมดเลยครับ นะ โอ้ หนูไม่มาหรือหนูไม่มี มาหลังนี้ครับ หลังนู้นก็หลังนี้ก็ไม่ลั่นท่านผู้ชม ดูลักษณะทางมันเดินดิ เนี่ยครับ มาดูหลังนี้ครับ เอ๊ะ หลังนี้คล้ายๆว่าผมวางกลับไว้ตรงนี้เนี่ย ไปไหนแล้ว เฮ้ย จริงครับ หาเนี่ย เฮ้ยมีรอยหนูมีรอยหนูมากินอยู่ เอ๊ะก็มาเชือกไว้อยู่นะ เดี๋ยวขอแหวกหาก่อนครับ หามาพักแล้วท่านผู้ชมแหวกจนทะลุปูโป่งหมดแล้วครับ ไม่เจอ เอ๊ะ ลักษณะทางนี้ไม่น่าจะเป็นหนูใหญ่แล้ว ไม่เจอจริงๆนะ ก็มัดเชือกไว้นี่หว่า แล้ว นี่ครับกระดาษผมอะ ดักตรงนี้แล้วกลับผมวางไว้นี่ครับเมื่อเย็นนะ เนี่ยกลับวางไว้ตรงนี้เลยเนี่ย ไม่เจอ โอ้ ไปกันทั่วแล้วครับ เริ่มจะทะลุไปฝั่งนู้นไม่น่าไปได้มั้ง ตัวอะไรไปกินไปแล้ว อย่างนี้ไม่เจอร่องรอยเลยครับสันนิษฐานไม่ถูก ไม่มีอ่ะ นะ เหลือตรงไหนอีกวะนะ ไปเดี๋ยวออกไปข้างนอกก่อนครับ ไปเหลือหลังนี้หลัง แล้วก็ตรงนู้นอีกหลังนะครับ ลานพาดก็ยังเยอะ กลับนี้ก็กลับหายครับ หลังนี้ไม่ลั่น เนี่ยร้อยหนูมันก็มากินนะ อ้อยแต่มันไม่เข้ากลับครับมดมันล่อทั้งหมดเลย ดูหลังสุดท้ายครับ โอ้เดินเหนื่อย เห็นแต่ไกลเลยว่าไม่ลั่น เนี่ย มันก็มีหนูนะเนี่ยเพราะ กับผมมันขยื่นไปเลยนะ แต่มันดึงเหยื่อไปนะ นะครับสรุปแต้มกลางป่าอ้อยเลยครับ สองตัวครับ <laughs> แต่ยังดีนะครับที่ได้เดี๋ยวนี้ไม่ต้องหวังเยอะแล้วครับหนูมันจะเริ่มห่างตัวแล้วมั้ง ก็ไม่ห่างตัวแต่มันล่านพลาดไปเยอะครับ ป่าหนูป่าแรกครับในคลองอะ ไป เดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิปก่อนนะครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากติดตามผลงานด้วยครับกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ